กลายเป็นอุณากัน
ทีมงานอะหาเชอไม่เจอ แล้วก็เขานึกว่าหนูเป็นเอ็กซ์
<laughs> จริงเหรอ
เขานึกว่าเป็นเด็กผู้ชายจากไหนเดินไปเดินมาในซีน
ก้มหมอบราบท่าแก้ว
เนียนจนทีมงานเองก็จำไม่ได้ว่านี่คือเชอปรางค่ะ เพราะว่าการรับบทลำจวนในบุษบาลุยไฟต้องมีฉากที่ปลอมตัวเป็นเด็กหนุ่มที่ชื่อเฉกด้วย spoil นิดนึงก็ได้นะคะว่าการปลอมตัวเป็นเฉกสำคัญค่ะ เพราะว่าแสดงถึงความเป็นสตรีผู้อยู่นอกขนบยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์ของลำจวน ที่ไม่ยอมทิ้งความฝันแล้วต้องไปแต่งงานเป็นอนุภรรยา ซึ่งเชอปรางบอกว่าต้องทำการบ้านเยอะนะคะ เช่นเดียวกับพระเอกของเรื่องโทนี่รากแก่นที่สวมบทบาทหุ่นหนุ่มกำพร้าชาวจีนพ้นทะเลที่มีความฝันอยากจะเป็นช่างเขียน เจ้าตัวบอกต้องเวิร์กช็อปลายกนกลายไทยค่ะ โชคดีตรงที่มีพื้นฐานงานศิลปะมาตั้งแต่เด็ก แถมยังถนัดซ้ายเหมือนกับตัวละครหุ่นทำให้เข้าถึงตัวละครได้ไม่ยากนะคะ นักแสดงทุกคนทุ่มเต็มที่ค่ะ แต่พระเอกของเราให้เครดิต costume และฉากศิลปกรรมด้วย เพราะยิ่งสร้างความสมจริงและถ่ายทอดภาพบรรยากาศยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์ออกมาได้อย่างสวยงามค่ะ
ที่เราได้รับบทมาครบทุกตอนเนี่ยมันช่วยเยอะมากๆ
ใช่ใช่ใช่
คือเราจะรู้ว่าที่มาที่ไปของตัวละคร แล้วเราก็จะสามารถมา morph เป็นระบบความคิดของตัวละครตัวนี้ การเจริญเติบโตของเขา แล้วก็เหมือนในแต่ละซีนเราจะรู้แล้วว่าเราจะไปที่ไหนต่อเราแบกอะไรมาอะไรเงี้ย
ใช่
ตรงส่วนเนี้ยมันเป็นส่วนช่วยมากๆ ส่วนที่สองก็คือ การนักแสดงร่วม เรารู้สึกว่าทุกคนเนี่ยมาที่เนี่ยด้วยใจมากๆ ทุกคนเลยอันที่สามเรารู้สึกว่า
ใช่ค่ะ
environment ที่ถูกสร้างขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัว ไม่ว่าจะเป็นฉากอะไรเงี้ย ทุกอย่างคือ
ทุ่งนา
เราเดินเข้าไปแล้วก็แบบเอาเราอยู่ในโลกนั้นเลย
<gasps>
เราไม่ต้องจินตนาการเยอะ เออ
เป็นตัวละครง่ายขึ้นค่ะแรกๆอาจจะยังแบบเอ๊ะมันประมาณไหนนะต้องให้พ่ออีทคอยแบบว่าบอกนิดนึงว่าแบบประมาณนี้ดูโตไปนะดูเด็กไปนะอะไรให้มันแบบพอดีว่าเป็นวัยแบบ17อะไรอย่างเงี้ยตอนของเชอต้องเป็นลำจวนตอน17เป็นหลักอะไรอย่างเงี้ย
อื ม อืม
ใช่แล้วก็ตอนเป็นเฉกเงี้ยก็แบบเสียงต่ำพอไหม ดูปลอมเป็นผู้ชายก็แบบพยายามเป็นผู้ชายอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยดูเนียนไหมอะไรเงี้ย
อืมอืม
แค่วีก็สุดแล้วแล้วก็เปลี่ยนเหมือนสีผิว drop ลงแล้วก็เปลี่ยนสไตล์การแต่งหน้านิดนึงค่ะก็ดูเปลี่ยนเป็นแบบ
อืมอืม
look เด็กผู้ชาย cute boy อะไรอย่างงี้ใช่แล้วก็พยายาม ปรับเสียงให้ต่ำลงค่ะไม่รู้ต่ำได้มากแค่ไหน
ประมาณไหนประมาณไหนครับ
ก็ประมาณนี้ที่หนู
ประมาณ
พยายาม
อืม
ให้แบบกดเสียงลงมาหน่อยแต่มันก็ค่อนข้างยากมากเลยค่ะ
อืม
คนชอบทำละครหรือทำเรื่องรัชกาลที่
ภาพงานเบื้องหลังที่พระเอกโทนี่และนางเอกเชอปรางเล่าจะอยู่ในสรรสร้างร่างภาพบุษบาลุยไฟนะคะ
5 หรือไม่ก็อยุธยาไปเลยแต่พอรัตนโกสินทร์ตอนต้นคนไม่ค่อยทำโดยเฉพาะสมัยรัชกาลที่ 3
ซึ่งเป็นตอนพิเศษที่จะบอกเล่าเส้นทางกว่าจะเป็นละครพีเรียดฟอร์มยักษ์ของไทย PBS ค่ะ
ทำการบ้านเยอะมากเพื่อจะ
โดยบุษบาลุยไฟตอนพิเศษนี้จะออกอากาศวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ วันอาทิตย์ที่ 18 มิถุนายน
มันท้าทายกับเชอมากๆว่าเราจะสามารถถ่ายทอดได้พอดีแค่ไหนก็อยากให้แฟนๆได้ตามด้วยละกันนะคะกับบทบาทลำจวนของเชอในเรื่องบุษบาลุยไฟค่ะ
เวลา 20:15 นาทีทางไทย PBS ค่ะ หลังจากนั้นสัปดาห์ถัดไปนะคะวันศุกร์ที่ 23 มิถุนายน คุณผู้ชมรอได้เลย บุษบาลุยไฟจะออกอากาศเป็นตอนแรกค่ะ สามารถรับชมสดทางออนไลน์ผ่านเพจไทย PBS นะคะ พร้อมกับทางโทรทัศน์ รวมถึงรับชมย้อนหลังได้ผ่านแอปพลิเคชันวิภาค่ะ